ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงงานเข้าทีเดียวของบรรดาค่ายรถยนต์แดนประดิษฐ์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าต่างทยอยออกมาบอกว่าตนเองเนี่ยนะคะบิดเบือนการทดสอบรถยนต์ในรูปแบบต่างๆล่าสุดเองผู้บริหารนะคะของทางมิตซูบิชิก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วด้วยค่ะ นายเทสึโอะขอไปค่ะนายเทสึโร่ไอคาวะนะคะท่านนี้ประธานบริษัทของมิตซูบิชิมอเตอร์สได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อแสดงความรับผิดชอบหลังจากมีข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับการปลอมข้อมูลการทดสอบอัตราการประหยัดน้ำมันของรถยนต์มิตซูบิชิซึ่งก็ทำให้ราคาหุ้นของบริษัทร่วงลงไปแล้วกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่มีการเปิดเผยเรื่องนี้
変なご迷惑とご心配をおかけしたことの責任を取り、来月にじゅうよっかの株主総会にて、社長を辞任することといたしました。今回判明した計測方法の不正や、机上生産という不正が行われた車種が開発された期間に、
ในเดือนที่ผ่านมา
私自身が
สำหรับการลาออกครั้งนี้จะมีผลในวันที่
の責任者を務めていた。
ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งเป็นวันประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทมิตซูบิชิส่วนในแง่ของมาตรการลงโทษจากรัฐบาลนั้นก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไร เนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ส่วนล่าสุดนะคะอีกหนึ่งค่ายรถยนต์นะคะที่ถูกจับตามองก็คือค่ายซูซูกิผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับสี่ของญี่ปุ่นล่าสุดซูซูกิออกมายอมรับว่าก็มีวิธีการทดสอบปริมาณไอเสียและความสามารถในการประหยัดน้ำมันของรถยนต์ที่บริษัทใช้กับรถยนต์ สิบหก รุ่นในญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่ทางการญี่ปุ่นกำหนดไว้แต่ก็บอกว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากการทุจริตส่วนปัญหาของซูซูกิครั้งนี้ก็มีผลกระทบต่อรถยนต์ที่จำหน่ายในญี่ปุ่นประมาณ สองล้านหนึ่งแสนคัน พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลต่อรถยนต์ซูซูกิที่จำหน่ายในต่างประเทศแต่อย่างใดค่ะ